สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปพี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel ฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้องคะเมียแอกแรกเมียแอกแรก Ça tu dois tu veux laver aussi tout ça?
Bah ouais, ça c'est tout des choses à laver, ça.
เสื้อผ้าเยอะแยะเลยพี่น้องค่ะเก็บกองไว้นี่ล่ะเนาะที่รัก
Comment?
Les habits, il y a trop d'habits. นี่เสื้อผ้าเยอะแยะ
Ouais.
Ça c'est quoi ça?
Ça c'est pour c'est pas ma, ma soeur.
นี่แหละของผู้ซื้อมาฝากเมียพี่น้องค่ะ เพิ่นซื้อมาใส่ทำงาน เพิ่นบ่ได้มาฝากเมีย Ça c'est la ça c'est pour pour mon cadeau.
<laughs> Ouais.
เอาไปไว้คุณเอาไปซื้อถุงมือมาซื้อปีพี่น้องเอ้ยสามีข่อย อันนี้ซื้อไม้ไผ่นี่ C'est pour qui ça?
Ça c'est pour moi, mais c'est pas pour laver, hein. Tu peux, tu peux mettre, tu peux le poser.
นี่แหละเพิ่ นซื้อของมาแต่สวิตส่วนมากสิเป็นของจังซี่แหละพี่น้องใส่ทำงาน มาเมืองไทยมาทำงานพี่น้อง มาเมืองไทยทำงาน Viens Thaïlande pour travailler.
Ouais, c'est ça.
แล้วมาเมืองไทยทำงานเมืองว่ามาเมืองไทย holiday เด้พี่น้องค่ะ
C'est incroyable. Mhm.
ฮอดบ้านแล้วจ้า พี่นี่ก็มีความสุขเลยค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้มีบ่นี่ข้างในนี่มีบ่นี่ Il y a il y a les chambres.
Ouais, ça je peux aller l'arranger, ça.
Ça, il est toujours bien là. C'est bien pour moi pour vacances.
Exactement, ouais.
Pas besoin acheter de nouveau.
Si on part, euh, si on part trois quatre jours, ben c'est c'est
เสี่ยงปากถ้าไปสี่หามือพอดีตัวกระเป๋าใบนี้พี่น้องค่ะเราออกมาแต่สวิต ของของเรา เพิ่นเอาเพิ่นคนใส่หลายหลายแหมพี่น้องเพิ่นเอาดอกไม้มาติดไว้แหม เปิดประตูมันมาเห็นบ้านเพิ่นดีใจพี่น้อง เพิ่นซื้อรองเท้ามาทำงานแหมพี่น้องค่ะใส่ทำงานได้นี่พี่น้องทบายเยปุทบาย
Ça, c'est des souliers de travail, ouais.
เบิ่งเพิ่นซื้อรองเท้ามาอั่นมาใส่ทำงาน ก็เมียสกุลตลาด
Oh, ça, c'est assez cher, ouais.
แฉแพงว่า ซั่น
Ouais, je j'ose pas dire le prix parce que sinon, euh, c'est
แพงคักแพงแน่ ของของเรา
panique un peu. Mais j'achète une fois, puis je suis tranquille pendant dix ans.
แล้ว ซื้อปีสิบปีแล้ว
Alors, c'est pas cher.
คู่หนึ่งน่ะก็นี่ก็คู่สอง เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าพัง มาเบิ่งด้วยหมาน้อยมาเบิ่งด้วยหมาน้อยมาเบิ่งด้วยหมาน้อยตัวใดตัวใดดื้อก็มูนี่ ตัวใดดื้อก็มูหมาน้อยตัวใดดื้อก็มูหืมสำรวจสำรวจพื้นที่พี่น้องค่ะสิบมือบ่ได้อยู่หญ้าขึ้นยาวยาวหญ้าขึ้นอากลากอยู่จะได้ตัดหญ้าตัวพี่น้องป้องไปพี่นี่กะมาฮอดบ้านเย่แอแลพี่น้องค่ะเย่แอแลกางเกงหลวมมื้อนี้สิพากันไปย่างคลองถมค่ะพี่น้องไปกิไปกินข้าวอั่นไปหากินข้าวข้างนอกไปหาซื้อข้าวกินมื้อนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังเลย <laughs> ผมแดง เป็นไดก็มา
Bon, je sais pas, ça... Parce qu'en fait, cette machine, qu'est-ce qui s'est passé au- Un jour, elle a plus fonctionné, mais qu'est-ce qu'est-ce qu'il y a eu? Il y a eu un, un signe qui est apparu là, ou bien?
อุ๊ยอืม
Bon, je verrai ça demain. Il faut, faudrait que j'essaye de la rebrancher, c'est ça.
อือฮึพังเช ici อ่ะ
Hein?
คือพังเช ici.
Ouais.
On prend de l'eau pour mettre dedans. Il y a de l'eau par ici.
Ouais, ça j'arrive à faire, ouais, ouais.
อือฮึเบิ่งเครื่องอยู่แต่ว่าพุ่นเต็มไปเบิดเลยพี่น้องค่ะเสื้อผ้าพี่นี่บ่ได้ของฝากหยังจักอย่างเลยมาแต่เมืองนอกเพิ่นซื้อแต่ถุงมือมาพี่น้องค่ะได้ขาตั้งโทรศัพท์ใหม่ซื้อดอกผู้ใดขาตั้งโทรศัพท์ของสวิตเซอร์แลนด์พี่น้องดีดีแต่ว่ามันบ่ยาวดอกพี่นี่ว่าพี่ของขาตั้งของพี่นี่อันนี้ดีซื้อมาจากภูเก็ตมาลีมาลีมาลีแมวแมวพี่นี่จำพี่นี่บ่ได้พี่น้องคะ <laughs> ไปสิบมื้อก็จำบ่ได้ไหมพี่น้องมานี่ดิมาลีมาลีจำบ่ได้เลยพี่น้องย่างหนีเฮาเอิ้นย่างหนีเสยหมาก็ได้แมวก็ได้หอมหอมหยังนอหอมน้ำยาถูบ้านบ่แม่บ้านมาเฮ็ดมาเฮ็ดงานให้พี่น้องแม่บ้านมาเฮ็ดงานให้มื้อนี้ถูบ้านให้พร้อมเรียบร้อยเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปไสบุเพิ่นไปขายของของถมเพื่ออะไรบุนี่นี่ล่ะหม่องพี่นี่ไลฟ์สดตลอดตลอดว่านอ้วนบ่แม่นตัวนี้จ่อยอยู่พี่น้อง <laughs> จ้าพี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel มาถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาถึงบ้านแล้ว พี่นี่ก็มีความสุขถึงบ้านแล้ว แต่ว่าก็สิได้ทำงานต่อไปเพราะว่าหญ้าก็เกิด ดอกไม้ก็ต้องรดน้ำพี่น้องคะบ้านก็ต้องได้ดูแลสามีเขาก็ต้องได้ดูแลเพิ่มขึ้น หลายเท่าพี่น้องคะพี่นี่ทำมีงานเพิ่มขึ้นหลาย แต่ว่าก็ ก็ต้องทำใจพี่น้องเฮาเคยอยู่แบบคนเดียวเฮาแบบสบายๆชีวิตสบายๆแต่ว่าคันมีเรามันก็สิมีงานเพิ่มขึ้นจักหน่อย พี่นี่ก็สิ พยายามอ่ามีเวลาให้เราค่ะพี่น้องค่ะมีเวลาให้เราเพื่อเพื่อชีวิตสิได้มีความสุขเนาะค่ะเนาะค่ะพี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel มาถึงบ้านแล้วค่ะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่นี่ในเด้อค่ะพี่นี่ก็สิมีความสุขในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ พี่น้องป้องไป อ่าคลิปละคำค่ะพี่น้องคลิปละคำแมวภาษาฝรั่งเศสว่า chat อา chat พื้น chat หนึ่งหนึ่งแมวหนึ่งตัวเด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย